สมเด็จวัดระฆังสร้างโดยสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ในช่วงปลายรัชกาลที่ 3 ถึงต้นรัชกาลที่ 4 เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจ และเสริมสิริมงคลแก่ผู้บูชา โดยใช้สูตรผสมพิเศษจากว่าน มวลสารศักดิ์สิทธิ์ ปูนเปลือกหอย และน้ำมันว่าน การสร้างเน้นความประณีตบรรจงทำให้องค์พระมีลักษณะคล้ายคลึงกัน และไม่ถูกบรรจุไว้ในกรุทำให้ยังคงสภาพสมบูรณ์ พระสมเด็จวัดระฆังจึงเป็นที่นิยมอย่างสูง และได้รับการยกย่องให้เป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่อง เหตุผลในการสร้าง คำขอจากผู้ศรัทธา สมเด็จพระพุฒาจารย์โต สร้างพระสมเด็จขึ้นตามคำขอของญาติโยมที่เคารพเลื่อมใสในท่าน และต้องการพระเครื่องไว้บูชาป้องกันอันตราย สืบทอดพระพุทธศาสนา ท่านดำริจะสร้างพระเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา เหมือนดังที่คนโบราณได้กระทำมา มวลสารและกรรมวิธีสร้าง มวลสารประกอบด้วย ปูนขาว หรือเปลือกหอยเผา ผงพุทธคุณ ที่ได้จากการเขียนอักขระบนกระดานชนวนแล้วลบ ใบลานเผา ดอกไม้แห้ง เศษจีวรพระ และน้ำมันตังอิ้ว กรรมวิธี นำมวลสารมาตำเป็นเนื้อพระสมเด็จ ปั้นเป็นแท่งสี่เหลี่ยม ตัดเป็นชิ้นฟัก นำชิ้นฟักวางลงแม่พิมพ์ที่แกะจากหินชนวน กดเนื้อพระกับแม่พิมพ์ แล้วตัดขอบพระเป็นรูปสี่เหลี่ยม ด้วยตอกไม้ไผ่ ความพิเศษของพระสมเด็จวัดระฆัง ความประณีต พระสมเด็จวัดระฆังสร้างด้วยความประณีตพิถีพิถัน ท่านสร้างด้วยตนเองทำให้แต่ละองค์แทบจะเหมือนกันหมด ลักษณะเฉพาะตัว มีดีไซน์เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม ฐานบัวสามชั้น องค์พระประทับอยู่ตรงกลาง เพื่อสะท้อนถึงความสงบ สติ และสมาธิ ไม่ลงกรุ ไม่มีการนำพระที่สร้างไปใส่ในกรุ เหมือนพระเครื่องอื่นทำให้ไม่มีความเสียหายจากการลงกรุ และไม่ได้รับผลกระทบจากความร้อน ความชื้นในดินทำให้ยังคงสภาพสมบูรณ์